ษพิเศษมาหันหน้ามาก่อน พร้อมกันนะสวัสดีกันก่อนนะคะ พร้อมแล้วสวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันแล้วสวัสดีพบกันแล้วสวัสดีสวัสดีเด็กๆทุกคนลูกสวัสดีครูกล้วยนะคะสวัสดีคุณครูฝึกสอนสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านค่ะเด็กๆค่ะวันนี้มีวาระพิเศษ วันนี้จะมีกิจกรรมพิเศษพิเศษเป็นกิจกรรมที่เด็กๆจะทำครั้งเดียวเลยนะจะไม่ได้ทำอีกแล้วถ้าใครไม่ตั้งใจทำนะจะเสียดายโอกาสมากนะคะวาระพิเศษก็คือคุณครูกล้วยบอกหรือยังท่านผอ.ของเราจะเกษียณรู้จักชื่อผอ.หรือยังคะ ใครรู้จักตอบดังๆท่านผอ.
รู้จักไม่รู้
ชื่อ
คุณพ่อผอ
รัก
คุณพ่อ
ไทย
คุณพ่อ
ธ นาวุฒิกุลนะ
รักไทย
เก่งมากทีนี้ท่านผอ.ธนาวุฒิกุลใช่เลยผอ.จะอายุ60แล้วพอคนอายุ60ก็จะเกษียณก็จะไม่ต้องมาทำงานนะคะได้พักผ่อนได้ไปทำสิ่งที่ชอบได้ไปเที่ยวได้ไปทำอื่นๆที่มีประโยชน์นะคะผอ.ของเราก็เช่นเดียวกันท่านก็จะ ไปพักผ่อน แต่ ตอนที่ท่านอยู่กับเราท่านดูแลเราท่านห่วงใยเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องกิน กินข้าวอิ่มไหมกินข้าวอร่อยไหมท่านจะถามครูกล้วยเสมอเลยครูจุ๋มได้ยินนะ จะเปิดเทอมแล้วมีของเล่นใหม่ๆให้เด็กหรือยังมีหนังสือนิทานดีๆให้เด็กหรือยังผอ.ถามครูกล้วยกับครูเบ้นทุกครั้งเลย ตอนที่ผอ.มาใหม่ๆผอ.ทำเสาธงนะสง่างามใหญ่โตมากสูงเลยสูงกว่าใครในแถวๆนี้เลยท่านผอ.ดูแลเรื่องความสะอาดเหมือนกันท่านผอ.ใจดีใช่ไหมก็เลยมีเพื่อนเยอะมีเพื่อนคนนึงนะ มีรถดับเพลิงสีแดงคันใหญ่ๆด้วยก็เอารถดับเพลิงเอาน้ำมาทำความสะอาดให้โรงเรียนเราโอ้โหโรงเรียนเราแวววับเลยพอตอนนี้ ออนไลน์เพราะอะไรเพราะโควิดใช่ไหมคะใช่ไหมผอ.บอกว่าเด็กๆอ๋อไม่ใช่เด็กๆคุณครูกล้วยอย่าให้เด็กๆมานะเดี๋ยวจะมาติดโรคระหว่างเดินทางครูกล้วยสอนออนไลน์ได้ไหมครูกล้วยบอกว่าค่ะค่ะได้ค่ะเด็กๆก็เลยได้เรียนที่โรงเรียนเอ้ยที่บ้านครูกล้วยต้องมาที่โรงเรียนเห็นไหมแต่ครูกล้วยก็มาสอนออนไลน์แต่ รู้ไหมว่าผอ.แอบดูทุกวันเลยเข้ามาดูซิว่าครูกล้วยสอนเป็นยังไงเด็กๆสนุกไหมครูจุ๋มล่ะครูจุ๋มสอนเป็นยังไงครูจุ๋มต้องให้เด็กๆสนุกนะผอ.เป็นห่วงมาก แต่วันนี้ผอ.ของเรานะคะจะเกษียณแล้ว ด้วยความที่ผอ.รักเรา เราก็จะตอบแทนบุญคุณท่านแสดงมุทิตาจิตแก่ท่านวันนี้เราจะสร้างผลงานให้ท่านโดยการวาดภาพท่าน เด็กๆจำหน้าผอ.ได้ไหม คุณครูจุ๋มจะให้วาดจากความทรงจำจะให้วาดจากความคิดจินตนาการนะคะวาดผอ.ผอ.ตอนกำลัง อยู่หน้าโรงเรียนสวัสดีสวัสดีผู้ปกครองรับเราที่หน้าโรงเรียนผอ.มาร่วม โปรเจกต์ Approach กับเรา ตอนที่เราทำโปรเจกต์เด็กๆแต่งชุดอะไรจำได้ไหมแล้วมีผอ.มาผอ.มาดูเราตอนที่เราอยู่ออนไลน์มีหน้าจอมีจอเล็กๆเล็กๆมีครูกล้วยมีผอ.เนี่ยให้วาดให้หมดเลย ใครจำหน้าผอ.ได้ว่าผอ.หน้าตาเป็นยังไงตอบก่อนเลยอ่ะยกมือหน้าผอ.เป็นยังไงคะ
ปังจำไม่ได้อะ
อ้าวให้ตอบว่าคนที่จำได้คนที่จำได้บอกว่าไงลูกไหนลองบอกสิ
ใส่แว่นตา
เก่งมากใส่แว่นตาอ้าวผอ.เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
เก่งมากผอ.เป็นผู้ชายนะผอ.เป็นผู้ชายนะผอ.อ้วนหรือผอม
การ
พอดีกลางกลางกลาง มาผอ.ชอบใส่เสื้อสีอะไร
ใส่เสื้อสีขาว
สีขาวบ้างสีเหลืองเคยใส่ไหม เหลืองม่วง ใช่คนนี้คนนี้เป็นใคร
ผอ
อ๋อสวัสดีเด็กๆนี่คือคุณพ่อผอ.คุณตาผอ.ผอ.ใส่กางเกงนะ
คุณพ่อผอ
ใส่เข็มขัดด้วย มีแว่น เดี๋ยวเราจะมาวาดผอ.กันผอ.ตอนทำอะไรก็ได้ที่เด็กจำได้นะคะ ให้มีเด็กๆให้มีครูกล้วยให้มีคุณแม่ก็ได้แล้วก็ให้มีผอ.แล้วเราจะคิดคำอวยพรคำพูดดีๆให้ผอ.กันครูกล้วยบอกแล้วนะว่าอีกสักครู่ผอ.จะเข้ามาเราจะโชว์ภาพเราจะเซอร์ไพรส์ภาพของเรานะคะให้ผอ.เพราะฉะนั้นรีบทำเลยเดี๋ยวครูจุ๋มจะให้เวลาทำให้สวยด้วยสีเทียนนะคะแล้วก็พอผอ.เข้ามาเราจะนำเหนอเราจะโชว์ภาพให้ผอ.เราจะอวยพรผอ.เราจะขอบคุณผอ.กันนะคะอ้าวหยิบกระดาษ F4 ขึ้นมาด่วนเลย เก่งมากเห็นไหมคะทุกคนเตรียมพร้อมมาก สีเทียนครูขอสีเทียนนะสีเทียนจะทำให้ภาพเราแจ่มชัดสวยวาดผอ.กับเราผอ.กับเพื่อนผอ.เดินเล่นผอ.เป็นซูเปอร์แมน ผอ.ได้หมดเลยได้หมดเลยอ่ะลงมือ
ผอ. เป็นครูจุ๋มคะถ้าผอ.เป็นซูเปอร์แมนหนูวาดผอ.
ครับ คิด
คงจะ
จินตนาการก็เป็นผอ.ใส่แว่นใส่ชุดซูเปอร์แมนไง ลองคิดดูแล้วแต่คุณครูไม่ได้บังคับคุณครูให้เด็กๆวาดตามจินตนาการตามความทรงจำตามความรักของเราเอาลงมือเร็วลงมือเร็วแต่อย่าลืมนะขอให้มีตัวเราด้วยนะคะมีตัวเรามีท่านผอ.มีครูกล้วย หรือ มีท่านผอ.มีเรามีคุณแม่ มีผอ.มีเรามีเพื่อน หรือจะมีผอ.คนเดียว มีหัวใจหัวใจหัวใจอะไรก็ได้อะไรก็ได้อ่ะลงมือเร็วลงมือเร็วมามาเดี๋ยวผอ.มาพบกับเราเราจะได้เซอร์ไพรส์ท่าน นะ ไม่เสร็จก็เซอร์ไพรส์ได้นะคะแต่ว่าภาพนี้ ครูกล้วยอาจจะเอาไปเป็นของขวัญให้ผอ.ก็ได้นะถามครูกล้วยนะเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องทำให้สวยงาม นะลงมือได้แล้วค่ะ ตันตันอ่ะใครนึกหน้าผอ.ไม่ออกครูให้ดูเป็นตัวอย่างนิดเดียว ครูไม่วาดให้ดูนะ ภาพนี้อ่ะ การวาดผลงานครั้งนี้จะเป็นความทรงจำของเด็กๆนะคะผอ.หุ่นพอดีพอดีนะไม่อ้วนอันนี้เสื้อมันย้วยเฉยๆไม่ได้อ้วนหนาแก้มยุ้ยยุ้ยหน่อย สวัสดีเด็กๆวาดภาพผอ.กันอยู่เหรอครับเดี๋ยวผอ.จะขอดูหน่อยนะใครวาดภาพผอ.สวยผอ.จะขอไปเป็นของขวัญนะครับ โอ้เด็กผู้หญิงนี่ตั้งใจทำจริงๆเลยไหนเด็กผู้ชายไฟดับก็ยังตั้งใจทำมองเห็นไหมครับ มองเห็นกระดาษไหมครับคนที่บ้านไฟดับ พยายามนะน้องเลิฟเหรอน้องเลิฟหันหน้าไปทางที่มีแสงสว่างหน่อยนะเวลาวาดภาพนะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับเลิฟ เอาละคุณครูจุ๋มจะให้เด็กๆมีสมาธิในการทำงานนะ เชิญค่ะ ส่วนผอ.จะไปเดินตรวจโรงเรียนก่อนนะครับ เด็กๆค่ะ ขอสีสวยๆเลยนะตั้งใจทำผอ.มีแว่นเมื่อกี้ใครบอกผอ.มีแว่นเพราะฉะนั้นเด็กๆโปรดวาดหูผอ.ด้วยนะแว่นนะเอาต้องมีที่เกี่ยวหูใช่ไหมใช่ไหมคะเนี่ย ใช่ไหมแว่นมันมีขาแว่นเพราะฉะนั้นเวลาใส่ก็จะต้องไปเกี่ยวที่หูเพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าลืมวาดหูให้ผอ.ด้วยนะโอ้ตอนนี้คุณครูจุ๋มเห็นเด็กๆตั้งใจทำมาก ขออนุญาตเก็บรูปเด็กๆไว้หน่อยเถอะ สัก5 นาที10 นาทีนะเราจะโชว์ผลงานกันนะคะว่าเด็กๆวาดไปถึงไหนนะแล้วก็เราก็จะตกแต่งไปเรื่อยๆ
อีก5 นาทีผอ.จะเข้าแล้วนะคะ
เอาเลยเอาเลยเด็กๆตั้งใจทำแล้วเดี๋ยวคุณครูกล้วยให้สัญญาณนะลูกนะ ระหว่างวาดก็คิดคำเพราะๆให้ผอ.ด้วยถ้าไม่ได้ใครไม่ได้อวยพรด้วยปาก ก็จะให้บันทึกไว้ข้างหลังนะคะ เอาเลยนะครูจุ๋มเงียบแล้วนะปิดไมค์แล้วนะเด็กๆลงมือทำแบบรวดเร็วและมีสมาธิ วันนี้ขอสวยนะไม่ขอเร็วนะขอสวย
คุณครูจุ๋มค่ะขอดูตามแบบหน่อยได้ไหมคะ
ไม่เอาตามความทรงจำไม่ดีเหรอคะอ่ะผอ.ใส่แว่น ยิ้มยิ้มมีแก้มยุยยุยเลยนะผอ.จะ แก้มแดงๆหน่อยเพราะผอ.ชอบกินมะเขือเทศนะผอ.ก็เลยแก้มแดงฉ่ำตัวพอดีพอดี เห็นไหมเด็กๆผอ.เหลือบตาไปดูเด็กๆด้วยเนี่ย บางทีก็ชอบใส่เสื้อสีม่วงแต่ถ้าวันจันทร์ผอ.มักจะชอบใส่เสื้อสีเหลือง ใครจะวาดผอ.เป็นนักกีฬาใส่ชุดออกกำลังกายไปเดินเล่นไปวิ่งใครจะวาดผอ.สะพายเป้ไปเที่ยวภูเขา แล้วก็ต้องมีภูเขาหน่อยนะใครจะวาดผอ.กำลังสวัสดีพ่อแม่แล้วก็มีเรายืนกับพ่อแม่หน้าโรงเรียนอย่าลืมมีเสาธงโรงเรียนด้วยนะคะเสาธงโรงเรียนหลังคาโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนเนี่ยก็จะได้รู้ว่าอ๋อ เด็กๆมาโรงเรียนคุณแม่มาส่งแล้วมีผอ.ยืนยิ้มรับต้อนรับ
คุณครูจุ๋มค่ะต้องระบายพื้นหลังด้วยไหมคะ
ระบายค่ะต้องระบายพื้นหลังจะเป็นสีลุ้งจะเป็นสีพื้นได้หมดเลยค่ะตอนนี้ขอผอ.ก่อนตอนนี้ขอรูปผอ.ก่อน ให้เวลา2 นาทีอ่ะวาดผอ.ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวจะขอดูทุกคนพร้อมกันว้ายครูกล้วยมีผอ.หล่อมากเห็นไหมใส่แว่นมีหูนะของครูกล้วยเห็นไหมคะเห็นไหมอุ้ยอยู่ในจอด้วยเวลามาแอบดูเด็กๆตอนออนไลน์อ่ะ นี่เห็นไหมคะเด็กๆวาดช่อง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 แล้วก็มีเพื่อนมีเพื่อนมีเพื่อนนะหลายๆคนมีครูกล้วยช่องหนึ่งช่องใหญ่ๆมีผอ.ช่องใหญ่ๆคนละช่องเพราะว่าเป็นคุณครูใช่ไหมอ่ะ เร็วๆเข้าเดี๋ยวอีกสัก2 นาทีโชว์เลยนะถ้าผอ.มาทุกคนจะได้โชว์ให้ผอ.ดูเซอร์ไพรส์เลย ก้มหน้าก้มตาวาดยังไม่ต้องลงสีก็ได้ขอหน้าแบบครูกล้วยก่อนเลยแบบที่ครูกล้วยทำอ่ะมีหน้ามีจมูกมีแว่นนี่อ่ะทุกคนดูทุกคนดูค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
<laughs> ของครูกล้วยน่ารักมากนี่มีช่องแบบนี้เลยนะ 3/1 จะได้รู้นั่นแหละถูกต้องค่ะอ้าวใครที่ได้ผอ.แล้ววาดต่อเลยวาด เขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่อาเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะวาดต่อได้เลยค่ะคนเสร็จแล้ววาดพื้นวาดตัวเด็ก จะวาดครูกล้วยก็ได้จะวาดแม่เราก็ได้จะวาด
กล้วยก็ได้จะวาดแม่เราก็ได้จะวาด
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ดีมากอันนี้สวยมากค่ะ
ดีมากอันนี้สวยมากค่ะ
สวยมาก
สวยมาก
รัชนก
รัชนก
ค่ะน้องระบายสีตรงพื้นต่อได้เลยนะคะ
ค่ะน้องระบายสีตรงพื้นต่อได้เลยนะคะ
แล้วเดี๋ยวรอสัญญาณจากครูกล้วยนะ
แล้วเดี๋ยวรอสัญญาณจากพี่ช่วยนะ
ค่ะ เดี๋ยวครูกล้วยครูจุ๋มก็
เดี๋ยวครูกล้วยครูจุ๋มก็
จะโชว์ผลงานเหมือนกันนะ น้องๆก็เด็กๆก็โชว์ผลงานตัวเอง สีที่ระบายผิวพื้นนะคะ ผิวคนนะคะ เป็นสีไข่ ใครไม่มีลองหาสีอื่นๆที่ใกล้เคียงนะคะ แม้แต่สีไม้ที่เป็นสีไข่ ถ้าเราไม่มีอาจจะใช้สีส้มอ่อนนะลูกนะ แต่ระบายบางๆ อย่าเอาสีน้ำตาลนะ ตัวดำเลยนะ เด็กๆวาดได้รวดเร็วแล้วก็เหมือนมากเก่งมากค่ะ ทีนี้ก็ขอเขาเรียกว่ารายละเอียดภาพ จะมีดวงอาทิตย์ จะมีเสาธง จะมีรั้วโรงเรียน จะมีเพื่อนของเรา ถ้าผอ.เข้ามาดูโปรเจกต์ตอนที่เราทำโปรเจกต์อ่ะ ก็มีแบบ เด็กๆทำโปรเจกต์เรื่องอะไรจำได้ไหม เด็กๆก็วาดชุดแต่งตัวที่แบบพิเศษพิเศษ ใครวาดชุดนักเรียนได้ก็จะเจ๋งเลยนะ เพราะว่าจะได้รู้ว่าอยู่อนุบาลสามเสนนะ เสื้อสีขาว กระโปรงกางเกงสีน้ำเงิน ใส่ถุงเท้าใส่รองเท้า โชว์แล้วก็วางลงไปแล้ววาดต่อให้เสร็จเติมรายละเอียด เก่งมาก เก่งมากค่ะ แล้วฟ้าไม่มีเหรอคะ ฟ้าสีเหลืองหรือสีฟ้าหรือสีอะไรไม่มีเมฆไม่มีอะไรเลยเหรอลูก หรือจะเป็นข้างหลังเป็นโรงเรียนได้ไหมอ่ะ วาดโรงเรียนต่อได้ไหมน่าสวยมากค่ะ ขอเป็นโรงเรียนได้ไหมคะ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
background
กาว
background ที่อยู่ข้างหลังคน
background ที่อยู่ข้างหลังคนน่ะ
น้องวาดเป็น
น้องว่าเป็น
ตึกหรือโรงเรียนได้ไหมคะ
ตึกหรือโรงเรียนได้ไหมคะ
แล้วมีเสาธงนะ
แล้วมีเสาธงนะ
ธงส
ธงสี
แดงขาวน้ำเงิน
แดงขาว
ค่ะ เก่งมาก ผลงานเร็วมาก อ้าว ตีลังกาจ้า เลิฟ ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เอาละเดี๋ยวคุณ ค่ะ
ระบายสีได้หรือยังคะ
ระบายสีเลยค่ะ ระบายสีเลยครูจุ๋มจะปิดไมค์นะ แล้วเดี๋ยวเตรียมรอสัญญาณจากครูกล้วยนะ ถ้าท่านผอ.เข้ามาแล้วฟังสัญญาณครูกล้วยว่าจะทำอะไรนะคะ คนที่เสร็จแล้วนะ ชูให้เห็นผอ.ถ้าคุณครูบอกโอเคสวยจังเลย นั่นแปลว่าเด็กๆต่อเติมภาพต่อเติมรายละเอียดนะ
ใช้สีม่วงหรือใช้สีไม้คะ
ใช้อะไรวาดละลูก ใช้อะไรวาด ใช้ดินสอวาดหรือใช้สีเทียนวาด น้องใช้สีอะไรวาดคะ เอ้ย น้องใช้อะไรวาด ใช้ดินสอหรือสีเทียนคะ
ดินสอค่ะ
งั้นน้องก็ใช้สีไม้ระบายนะคะ โอเคนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณครูว่าคุณครูจุ๋มค่ะเข้ากันเข้าเสร็จแล้วค่ะ
ขอดูค่ะ ชูสูงๆนิดนึงชัดนิ่งๆอ้าวแล้วคนทำไมมีแต่หัวล่ะคะไม่มีตัวเหรอผอ.หล่อแล้วลูกวาดตัวคนต่อได้เลยค่ะต่อค่ะผอ.หล่อมากหล่อมากรองเท้าผอ.สีอะไรรองเท้า วาดรองเท้าให้ผอ.หน่อยค่ะแล้วก็ต่อรูปคนเลยนะคะต่อเด็กเลยนะคะ แสดงว่าเด็กพร้อมที่จะพบกับผอ.แล้วนะ ระหว่างวาดระบายอย่าลืมคิดคำเพราะๆไว้ถ้าเกิดครูกล้วยเรียกใครปุ๊บคนนั้นอวยพรคนนั้น พูดคำเพราะๆกับผอ.ได้เลยนะ
โอเคเด็กๆผอมาแล้วนะแป๊บนึงนะ
ค่ะ
เด็กปิดไมค์ครูกล้วยด้วยนะ
ก็วางก่อนวางก่อน
โอเคเด็กๆปิดไมค์